สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Weerawadee KLANGPRAPAN รหัสนิสิต หกสามสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หมู่ปฏิบัติการ เจ็ดสองหก ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการทดลองศึกษาการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ เริ่มจากเราจะศึกษานะคะ ก็คือเราจะใช้ดอกข้าวโพดนะคะในการศึกษา เราจะเตรียมสไลด์โดยการนำดอกข้าวโพดนะคะ ที่เป็นดอกย่อยนะคะนำมาสามดอกนะคะ เราจะแยกออกมาเป็นสามดอกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เข็มเขี่ยปลายแบนนะคะ แบ่งดอกย่อยออกมานะคะ พอได้แล้วนะคะ เราจะนำมาวางบนสไลด์นะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อวางบนสไลด์เสร็จนะคะ เราจะหยดสีย้อมลงไปนะคะ สีย้อมอะซีโตออซีนนะคะ หนึ่งถึงสอง หยดค่ะ แล้วเมื่อหยดเสร็จนะคะ เราจะจับเวลา สามถึงห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราจะนำเข็มเขี่ยปลายแบนนะคะ ขยี้อับเรนูให้ละเอียดค่ะ ขยี้ให้ละเอียดนะคะ เมื่อเมื่อขยี้เสร็จแล้วนะคะ จะปิดด้วย cover glass ค่ะ แล้วเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะรองและปิด ใช้หัวนิ้วนิ้วแม่มือกดนะคะ นี่คือเทคนิค squash ค่ะ กดให้สีส่วนเกินนะคะ ซึมออกมาค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปผลการทดลองกัน ผลการทดลองนะคะ เราจะหาเซลล์ระยะต่างๆนะคะ และวาดเซลล์จากกล้องจุลทรรศน์นะคะ เรียงตามลำดับที่เกิดก่อนและหลังนะคะ อันแรกนะคะที่เราจะเห็นนะคะ เราจะเห็นไมโอซิสวันระยะแรกนะคะ คือไซโกนีมานะคะ โครโมโซมในสภาพโครมาตินที่เป็นคู่กันนะคะ จะเริ่มเข้ามาแนบชิดกันค่ะ ตามความยาวด้วยโครงสร้างเชิงซ้อนนะคะ เรียกว่าโครมาตินในสภาพนี้ว่าไบวาเลนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นพาไคนีมานะคะ พาไคนีมาโครโมโซมจะขดสั้นและหนาขึ้นนะคะ สามารถเห็นโครมาตินได้ชัดเจนแบบแนบชิดนะคะ ติดกัน และมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครมาตินเกิดขึ้น เรียกกระบวนการนี้ว่า crossing over นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นดิโพนีมานะคะ ดิโพนีมาโครมาตินจะขดสั้นขึ้นอีก โครโมโซมที่เป็นคู่กันแยกตัวออกจากกันนะคะ ทำให้เห็นส่วนของ non-sister นะคะ โครมาตินที่ติดกันจะเรียกว่า ไคมานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ไดไคเนซีนนะคะ โครมาตินนะคะ จะขดสั้นกว่าระยะ ดิปโพนีมานะคะ จะเห็นเป็นแท่งโครโมโซมนะคะ จะเป็นรูปแหวนกากบาทหรือเลข แปด ขึ้นกับจำนวนและตำแหน่งที่เกิดขึ้นของ crossing over นะคะ เป็นระยะที่ใช้นับโครโมโซม เช่น สี่สิบหก โครโมโซมจะได้ ยี่สิบสาม bivalent นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น metaphase หนึ่งนะคะ metaphase หนึ่งเยื่อหุ้มนิวเคลียสจะสลายไปโครโมโซมเป็น bivalent เรียงกึ่งกลางเซลล์นะคะ โดยมีสาย spindle ยึดระหว่างโครโมโซมกับขั้วเซลล์ค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ anaphase หนึ่งนะคะ bivalent จะแยกตัวออกจากกันไปสู่ขั้วของเซลล์แต่ละขั้ว เซนโทรเมียร์ยังไม่แบ่งจาก หนึ่ง เป็น สอง นะคะ แต่ละโครโมโซมยังประกอบด้วย สอง โครมาตินและขาดคู่ไป ทำให้จำนวนโครโมโซมที่ขั้วเซลล์ลดครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ telophase หนึ่งนะคะ โครโมโซมแต่ละขั้วนะคะ จะเริ่มคลายตัวออกนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่ในไซโทพลาซึมนะคะ มารวมตัวกันเป็นนิวเคลียสใหม่ หลังจากนั้นแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์ แฮปลอยด์สองเซลล์นะคะ ต่อมาจะเป็นไมโอซิสสองนะคะ จะมีที่เห็นก็จะมีโปรเฟสสองนะคะ โครมาตินเริ่มขดสั้นและเห็นได้ชัดนะคะ จะเป็นวงรีแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นวงรีแล้วนะคะ ต่อมานะคะไมตาเฟสสองนะคะ โครโมโซมจะมาเรียงตัวกันบริเวณกลางเซลล์ โดยมีทิศทางตั้งฉากนะคะ กับเมทาเฟสหนึ่งนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเทโลเฟสสองค่ะ โครโมโซมที่ขั้วเริ่มคลายตัวออกเยื่อหุ้มนิวเคลียสปรากฏขึ้น และเกิดการแบ่งเซลล์ไซโทพลาซึมอีกครั้งจะได้แฮพลอยด์สี่เซลล์นะคะ ที่พัฒนาไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์ต่อไปค่ะ ผลการทดลองต่อไปนะคะ ในระยะนะคะ ไดไคเนซิสนะคะ ให้บอกด้วยว่านับได้กี่เซลล์ กี่ bivalent เท่ากับกี่โครโมโซมนะคะ ที่นับได้ก็จะมี สิบ bivalent และ ยี่สิบ โครโมโซมค่ะ